สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่อยู่ในมือผมนะครับ มันคือ NiSi True Color นะครับ ที่เป็น Nano CPL นะครับ ตัวนี้ออกมาสำหรับตัว NiSi Swift System โดยเฉพาะเลยนะครับ คือ NiSi เขาจะออกชุดเซตตัวฟิลเตอร์ออกมานะครับสำหรับปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานฟิลเตอร์ได้พร้อมกัน ทีเดียวสูงสุดได้ถึง 15 แบบนะครับ โดยที่เขาใช้ชื่อว่า NiSi Swift นั่นเองครับ ซึ่งมันอยู่ข้างๆผมละนี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ออกมาเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ ซึ่งในชุดของเขาเนี่ยมันจะมีตัวตั้งต้นเลยนะครับ มันคือตัว ND Vario 1-5 Stop นะครับ แล้วเขาจะเพิ่มตัว 4 Stop ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ตัว Black Mist ขึ้นมาได้ เราสามารถเลือกการใช้งานนี้ครับ ปรับสวมกันไปมานะครับ เรียกได้ว่าปรับการใช้งานได้สูงสุดถึง 15 แบบ แต่ว่าข้อด้อยของตัวจุดนี้เดิมทีเนี่ยเขาไม่มีตัว CPL มาด้วย ทีนี้เพื่อนๆหลายคนก็ถามเข้ามาว่า แล้วต้องการใช้งาน CPL ด้วยทำยังไงนะครับ ในที่สุดนะครับ NiSi เขาก็เลยออกตัวนี้มาครับ มาเพิ่มเติมอย่างที่ผมชูให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ มันคือตัว True Color นะครับ Nano CPL ที่ออกมารองรับการใช้งานกับ Swift System นะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไงและมันยากแค่ไหนนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมมันคือชุด Swift System นะครับ ซึ่งมันจะเป็นชุด VND Mist ซึ่งในนี้มันจะประกอบด้วยนะครับ ND Fix 4 Stop นะครับ ตัว Black Mist อีก 1 ตัวนะครับ ตัว Adapter Ring นะครับสำหรับการใช้งานแยกโดยที่ไม่ได้สวมเข้าไปนะครับ ND Vario 1-5 Stop นะครับที่เป็นแบบ True Color เช่นเดียวกันนะครับ ตัวฝาปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปกป้องหน้าเลนส์ตัว Swift System นะครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ร่วมกับเลนส์ที่เราเลือกไว้นะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนมีข้อสงสัยก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเวลาใส่เข้าไปเนี่ยหมุนแน่นจนสุดแล้วเนี่ยไอตัวคันโยกมันจะอยู่ด้านล่าง เขาออกแบบให้เวลาหมุนเกลียวรอบจนสุดแล้วเนี่ยมันไม่มาอยู่ด้านบน ไม่เกะกะตัวมอนิเตอร์ หรือไม่เกะกะตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องใช้ rig กับตัวกล้องนะครับ ตอนนี้เขามาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราสามารถปรับได้เลย 1-5 stop นะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ Swift System เดิมเนี่ยเขาก็จะใช้ชุดพวกนี้แหละครับเพื่อนๆ มันคือตัว 4 stop fix นะครับ มันคือตัว Black Mist Kit เอาไว้นะครับ เอาไว้ fix ติดที่ด้านหน้าเข้าไป การติดของเขามันก็ง่ายมากครับ มันแค่ติดเข้าไปที่ด้านหน้าแบบนี้ ตอนนี้จาก 1-5 stop ผมใส่ fix 4 stop เข้าไป มันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็น 9 stop ทันที ใน 5-9 นี้ถ้าเกิดผมต้องการนะครับ จะใส่ Black Mist เข้าไปอีก ผมก็แค่เอาตัว Black Mist ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปที่ด้านหน้า โดยที่ชุดที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็น1/8นะครับ ผมก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ครับ ตอนนี้เท่ากับมันกลายเป็น VND 5-9 บวก Black Mist ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ในขณะเดียวกันผมสามารถแยกการใช้งานก็ได้นะครับ จะซ้อน 2 หรือซ้อน 3 ก็สามารถทำได้ โดยไม่เกิด vignette ที่ขอบภาพเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของ NiSi Swift เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆถามกันมาเนี่ยก่อนหน้านี้คือไอชุด Swift แบบนี้มันไม่มีตัว PL มาให้ ถ้าเพื่อนๆบางคนเนี่ยชอบใช้ ND Vario แล้วบวก PL ในตัวอยู่แล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ดังนั้น NiSi เขาก็เลยแก้ปัญหานี้โดยการออกชุดที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ มันคือตัว NiSi True Color Nano CPL นะครับ ตัวนี้เป็นตัว CPL ซึ่งใช้กับตัว Swift System โดยเฉพาะนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่แบบนี้นะครับ ผมมีคันโยกนะครับในการปรับนะครับตัว PL อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถต่อเข้าไปที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็ต่อเข้าไปแบบนี้ นี่ครับ ง่ายไหมครับ ดังนั้นตอนนี้มันจะกลายเป็น variable ND 1-5 stop ที่สามารถใช้ตัว CPL ได้ด้วย บางคนเลือกซื้อใช้ชุดแบบนี้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม คือการที่เวลาเพื่อนๆเนี่ยหมุนตัว VND ไปเนี่ย มันจะทำให้คันโยกของตัว CPL เนี่ยหมุนตามไปด้วย ดังนั้นมันเกิดปัญหาคือสีมันจะเพี้ยนนะครับ โดยเจ้าตัว NiSi Swift เนี่ยผมสามารถปรับคันโยกแยกอิสระจากกันได้เลยนะครับ ระหว่างตัว VND และตัว CPL นะ คันโยกมี 2 ตัว คันโยกตัวหนึ่งปรับ VND อีกคันโยกหนึ่งปรับตัว PL นะครับ ผมจะต้องการใช้ในส่วนของตัวความเข้ม ND เป็นเท่าไหร่ ผมเลือก fix ไว้เลยนะครับ จากนั้นไอตัว PL ตรงนี้ครับ ผมสามารถหมุนได้ 360 องศาอยู่แล้ว ผมก็หมุนแยกได้นะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันช่วยตอบโจทย์ในการใช้งานร่วมกันระหว่าง VND และ PL นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆสามารถออกแบบได้เลยว่าจะเลือกรูปแบบการใช้งานยังไงนะครับ เพราะด้วยความที่มันเป็น Swift System เนี่ย ผมจะประกอบร่างมันประกบติดกันกี่ชั้นก็ได้นะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องหมุนฟิลเตอร์เข้าที่ด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่เราถอดตัวตั้งต้นออกคือ VND 15 stop ออกไปเนี่ยทำให้ตอนนี้ด้านหน้าเลนส์ของเราเนี่ยมันไม่มีเกลียวใส่ เพราะว่าตัว Fix 4 Stop น่ะมันเป็นตัวครอบที่ล็อกเข้าไปที่ด้านหน้าของ VND แบบนี้ ถูกไหมครับเพื่อนๆ มันครอบล็อกเข้าไป ดังนั้นตอนนี้มันจะมีประโยชน์คืออะไร ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาในชุดของตัว NiSi Swift เนี่ยแหละครับ เราใช้ตัวนี้ครับแทนที่ตัว VND ได้ เราก็แค่หมุนเข้าไปที่ด้านหน้าของเลนส์แบบนี้เลยครับ หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปที่ด้านหน้าได้เลย ลักษณะการครอบไม่ต้องหมุนแล้วครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็น Fix 4 Stop แล้วก็สามารถปรับ PL ได้ตามต้องการเลยครับ เรียกได้ว่าสะดวกมาก ๆ ในการใช้งานกับ NiSi Swift System นะครับสำหรับการเลือกซื้อตัว NiSi Swift System เนี่ย ถ้าเพื่อน ๆ บางคนเนี่ยไม่เคยใช้ตัว NiSi Swift System เลย แล้วต้องการซื้อใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นชุดแบบนี้ครับ ซึ่งมีให้ทุกอย่างครบชุดนะครับ ก็คือชุด VND Mist Kit นั่นเองครับ หรือถ้าเพื่อนๆมองว่าต้องการใช้ CPL เพิ่ม ค่อยซื้อ CPL เพิ่มก็ได้ แต่จะมีปัญหาอย่างนี้ครับ บางคนเนี่ยมีตัวนี้อยู่แล้ว มันคือตัว NiSi ND Vario ที่เป็น True Color Version 1-5 stop ตัวนี้ครับ ถ้ามีอยู่แล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อชุดใหม่ทั้งชุดของ Swift แบบนี้นะครับ มันจะมีชุด Add-on นะครับ ชุด Add-on ที่ว่าเนี่ยมันจะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ ตัว Black Mist อีก 1 ตัวนะครับ ตัวฝาปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปกป้องหน้าเลนส์ มันจะมี ND Fix 4 Stop ให้นะครับสำหรับในการแปลง VND 1-5 Stop ตัวเดิมเนี่ยให้กลายเป็น Swift System นะครับ เพราะเจ้าตัว NiSi VND นะครับที่เป็น 1-5 Stop ตัวนี้เขาออกแบบมารองรับกับ Swift อยู่แล้วนะครับ ก็แค่เสียบเข้าไปที่ด้านหน้าตัวนี้เท่านั้นเองครับ ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นฟิลเตอร์ ซึ่งสามารถปรับรูปแบบได้ถึง 15 แบบสูงสุดเลยครับ สุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆกลัวว่าการใช้งานซ้อนแผ่นหลายแผ่นนะครับ แล้วมันจะมีปัญหาในการใช้งานเวลาเราไปกระแทกอะไรต่างๆ นี่เลยครับ NiSi เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ มันคือตัวฝาครอบด้านหน้านะครับ เพื่อปกป้องตัวฟิลเตอร์ของเรา ก็แค่ครอบปิดเข้าไป แบบนี้ครับ ปกป้องทั้งฟิลเตอร์ ปกป้องทั้งเลนส์เราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานฟิลเตอร์ การเลือกใช้ต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Line ID นะครับ @cameramaker หรือว่าทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามเข้ามาตอบให้นะครับเพื่อนๆ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Camera Maker ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดอุปกรณ์ดีๆแบบนี้นะครับ ผมจะมีมาเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ